สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับ วันนี้เช้าวันที่ สิบสาม นะฮะวันพุธที่ สิบสาม เวลาประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะฮะเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงก็มารีวิว รถเข้าใหม่หนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับรถครอบครัวสไตล์แวนนะครับเจ็ดที่นั่งราคาเบาๆ แล้วก็ได้ตัวท็อปด้วยนะครับผมคันนี้เป็นตัว Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบสอง นะกับการใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสน กับอีก แปดพัน กว่าโลนะครับคันนี้ได้สีขาว ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้สภาพสวยๆ ในราคาเบาๆ คันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับกับการใช้งานเพียงแค่แสนนิดๆนะฮะแสนกับไม่ถึงหมื่นนะฮะแสนแปดพันกว่าโล ก็สวยๆเดิมๆกันไปเลย นะฮะ ราคาเบาๆ สามแสนกว่าๆก็ส่งเริ่มต้นส่งค่างวดอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเองนะฮะก็ภาษีพรบนะฮะต่อให้ถึงปี หกห้า เลยนะฮะคันนี้ รายละเอียดของคันนี้ก็สภาพรถนะฮะเดิมๆ พร้อมใช้งานนะฮะเป็นสีขาว นะฮะมาพร้อมไฟสปอตไลท์นะฮะชุดโคมไฟหน้า multi reflector นะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับผมแล้วก็ตัว กระจังหน้านะฮะ มีขอบคิ้วที่เป็นโครเมียมนะฮะตัวโลโก้เป็นโครเมียม นะฮะสีเดิมๆรายละเอียดรถเดิมๆเลยพร้อมใช้งาน นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันของคันนี้กันหน่อยนะครับ นี่นะฮะ เจ้า Toyota Avanza ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าใช้งานนะครับผมแล้วก็ราคาย่อมเยานะฮะ ตอบโจทย์กับยุคเศรษฐกิจสมัยนี้ก็ไปไหนกันได้เป็นครอบครัวเลยนะฮะเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าสนใจ นะครับรายละเอียดตัวยางหรือว่าล้อแม็กนะฮะก็เดิมๆคู่ตัวจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้นะฮะ คันนี้ได้แม็กขอบ สิบห้า นะครับ ตัวยางไซส์ยางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้า ทับหกศูนย์ แม็กขอบ สิบห้า นะครับผม รายละเอียดเดิมๆเดิมนะครับผม คันนี้ได้ยางปี สองพันสิบแปด นะฮะ กระจกนะฮะผมนี่เป็นเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ แล้วก็ตัวมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมีเบ้ากันรอยที่เป็นโครเมียมให้นะฮะ สวยงามเดิมๆนะครับ คันนี้ก็ได้สเกิร์ตมาให้ด้วยนะฮะสเกิร์ตข้างนะครับ สวยงาม นะครับ ยางปี สิบแปด ทั้งสี่เส้นนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ด้านหลังก็มาพร้อมตัวเซ็นเซอร์กะระยะให้สองจุด นะครับด้านหลัง คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะครับเป็นตัวท็อปเลย แล้วก็ตัวไฟท้ายด้านหลังก็เดิมๆนะไม่มีรอยแตกไม่มีรอย ร้าวนะฮะไม่มีรอยแตกลายงา นะเดิมๆเลย แล้วก็โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะฮะ Avanza หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ ด้านบนก็มาพร้อมตัวสปอยเลอร์ด้านบน นะฮะแล้วก็มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม นะฮะ สวยงามเดิมๆนะครับคันนี้น่าใช้งานมากๆเลย แต่เรามาดูภายนอกรอบๆคันคันนี้กันก่อน นะฮะก็เป็นสภาพรถเดิมๆนะฮะถ้าใครสนใจนะฮะอยากได้รถครอบครัว เอาไว้ใช้งานนะฮะในราคาเบาๆคันนี้ สามสี่ห้า สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทรถปี สองพันสิบสอง เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะครับผม แล้วก็ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก แปดพัน กว่าโลเอง นะครับถือว่าใช้งานน้อยนะครับ เฉลี่ยต่อปีแล้วใช้งานน้อยสำหรับคันนี้และได้สีขาวด้วย นะฮะรายละเอียดรถเดิมๆภายนอกเดิมๆรถไม่มีชน ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เราดูภายนอกกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้กันบ้างว่าภายในจะเป็นยังไงนะฮะตามมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันหน่อยนะฮะสำหรับเจ้า Toyota Avanza นะฮะสไตล์แวนเจ็ดที่นั่งคันนี้นะฮะตัวภายในของคันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะฮะเป็นเบาะหนังแล้วก็เบาะเดิมๆคู่ตัวเลยนะฮะ รถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนมานะครับ ไม่มีกับเสื้อไม่มีกับเครื่องกับสีนะครับรถไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะฮะ ตัวพื้นนะฮะด้านในก็ลูกค้าเดิมก็ ติดพรมกระดุมมาให้ทั้งคันเลยนะฮะก็ดูแลรักษาง่ายด้วยแล้วก็ที่สำคัญเบาะหนัง ก็ดูแลรักษาง่าย นะครับผม มีคราบน้ำคราบกาแฟหกก็สามารถเช็ดได้ง่ายด้วยดูแลรักษาง่ายไม่มีไม่มีกลิ่นอับ นะฮะแล้วก็ตัวพรมนี่ก็เดิมๆลูกค้าเดิมก็ใส่พรมกระดุมมาให้สวยงามเดิมๆเลยนะครับคันนี้ภายในกว้างนะฮะนั่งสบาย นะฮะไปไหนไปเป็นครอบครัวสบายๆเลย คันนี้ก็มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่องเล่นก็เป็นตัวส่วนของ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะฮะปกติตัวแอร์เป็นแอร์มือบิดนะครับผมและตัวแอร์คันนี้เป็นแอร์สามตอนนะฮะมีตอนหน้าตรงนี้ แล้วก็มีด้านบนนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ด้านตรงนี้นะฮะที่ส่องไปทางด้านหน้านะฮะ ก็สวยงามเดิมๆนะฮะ เบาะเป็นเบาะหนังด้วยนะฮะและได้สีขาวมุกแอร์แบ็กคู่หน้าตัวท็อป หนึ่งจุดห้า เอส ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดพัน กว่าโลนะครับกับราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจคันนี้ต้องรีบโอนจองล็อกรถไว้แบบด่วนเลยถ้าใครสนใจนะครับเพราะว่ารถคันนี้สวยเดิมแล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากสำหรับราคาแบบนี้ ถ้าสนใจรีบเลยนะครับรับประกันรถสวยจริงๆนะฮะ รายละเอียดคอนโซลด้านหน้าก็เดิมๆเลยนะฮะ นี่นะครับเป็นรถสไตล์แวนเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นรถครอบครัวในราคาย่อมเยาสำหรับเจ้า Toyota Avanza คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส แล้วก็ได้สีขาวมุกด้วยอ่าได้สีขาวด้วยนะฮะคันนี้ยังไม่ใช่สีขาวมุกนะครับเป็นสีขาวธรรมดา นะครับ นี่นะฮะรายละเอียดเดิมๆนะฮะเราก็มารีวิวรถปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมใช้งาน ก็รายละเอียดเดิมๆเลยนะฮะตัวเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะ เอ ยู เอ็กซ์ มีครบเลยคันนี้นะครับ เครื่องเสียงก็เป็นของ Toyota เดิมๆติดคู่ตัวมาจากโรงงานเลยนะฮะ นี่ก็เป็นแอร์อีกโซนหนึ่งนะฮะนี่ครับเป็นแอร์หลังคา นะมีทั้งหน้าหลังแล้วก็มีส่วนด้านหน้าก็ห้องผู้โดยสารก็นั่งสบาย นะเบาะหนังเดิมๆนั่งสบายเลย นะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับเบาะที่สองที่สามสามารถพับพับได้นะฮะ ก็รายละเอียดเดิมๆคันนี้ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับรถสวย คุณภาพคัดเกรด A ราคาย่อมเยานะฮะได้รถครอบครัวไปใช้ด้วยภาษีพรบต่อให้เรียบร้อย นะในส่วนของภาษีคันนี้ ก็นู่นเลยนะฮะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้า ต่อให้ยาวๆเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์นะฮะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยถ้าลูกค้ามีเครดิตนะฮะ ถ้าเครดิตดีนะฮะขึ้นอยู่เครดิตของลูกค้า จะดาวน์หรือจะฟรีดาวน์ก็ได้นะฮะหรือจะซื้อสดยังไงโทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับคันนี้ราคาซื้อสดยังไม่รวม แวต นะครับมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอน ห้าพัน บาทนะราคาจัดไฟแนนซ์ก็ราคานี้เลย สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะครับตามมาเลยครับ เราตามมาดูรายละเอียดของห้องเครื่องกันนะฮะห้องเครื่องยนต์ก็สะอาดรถคันนี้เดิมๆเชื้อเพลิงเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะฮะย้ำกันก่อนว่าคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะฮะ เป็นตัวโดส สิบหก วี นะฮะ อี เอฟ ไอ ตัวรหัสเครื่องยนต์นะฮะผมตัวแบตเตอรี่นะฮะ Panasonic นะแล้วก็ตัวเพจด้านในนะฮะ Toyota เดิมๆเลยดอกรีเวทเพจไม่มีการถอดไม่มีการขันนะฮะผมรายละเอียดเดิมๆคานหน้าเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะรายละเอียดรถเดิมๆพร้อมใช้งาน ใครสนใจคันนี้นะฮะก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ ปี สองพันสิบสอง ในราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับมีเครดิต เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะฮะ สำหรับรถคันนี้ใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับโทรเข้ามาแอดไลน์เข้ามาวันนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวติดตามการอัปเดตรถเข้าใหม่ในวันนี้นะมีอีกหลายคันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมแล้วก็ติดตามดูว่าจะมีคันไหนที่เข้ามาใหม่ ที่น่าสนใจนะฮะติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ